สวัสดีครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ระบบถังกรองน้ำบาดาลนะครับ เพื่อเอาน้ำบาดาลไปผ่านระบบถังกรองแมงกานีสคาร์บอนเรซินแล้วก็ไส้กรอง หนึ่ง ไมครอน แล้วก็ไส้กรอง ยู เอฟ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ เป็นระบบกรอง สี่ ขั้นตอนนะเพื่อที่จะกำจัดสนิมเหล็กในน้ำไม่ให้มีคราบสนิมสีเหลืองนะครับ แล้วก็กำจัดเรื่องของ กลิ่นเหม็น เรื่องของ สารเคมีในน้ำด้วยคาร์บอนนะครับ แล้วก็กำจัดเรื่องของคราบสีขาวหินปูนนะครับ หรือว่าแคลเซียมนะครับ แล้วก็จะมีชุดกรอง หนึ่ง ไมครอน ยาว ยี่สิบ นิ้ว กว่าน้ำผ่านระบบถังกรองนะครับ สาม ขั้นตอนนะครับ ตัวนี้มานะครับ ถังกรองใบใหญ่นะครับ สิบสอง นิ้วสูง ห้าสิบสอง นิ้วนะครับก็จะมีสารกรองแมงกานีสคาร์บอนเรซินอย่างละ เจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็มาผ่านตัวกรอง ห้า ไมครอนนะครับ ยาว ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาผ่านไส้กรอง ยู เอฟ นะครับ ขนาดกว้าง สี่ นิ้วยาว หกสิบ นิ้วนะครับ เป็นไส้กรองที่มีความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ ซึ่งสามารถกรองสารแขวนลอยความขุ่นตะกอนในน้ำได้ ทำให้น้ำใสสะอาดนะครับ ซึ่งน้ำผ่านระบบนี้ก็เอาไว้นะครับ เพื่อใช้เป็นน้ำอุปโภคนะครับ หรือว่าบริโภคก็ได้นะครับ แต่ลูกค้าต้องการที่จะเอาน้ำผ่านระบบ สี่ ขั้นตอนตัวนี้นะครับ ไปใช้ในระบบการล้างรถหรือว่าคาร์แคร์นะครับ ซึ่งหน้างานตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอเหล่าขวัญนะครับ เป็น คาร์แคร์ล้างรถนะครับ ซึ่งเปิดใหม่นะครับ ก็ลูกค้าก็ไว้วางใจให้กับทางทีมงานไทยวอเตอร์สโตร์มาออกแบบระบบ ถังกรองแล้วก็ระบบ ยู เอฟ นะครับ เพื่อ กรองให้น้ำมันใสสะอาด เพื่อจะเอาน้ำไปล้างรถในคาร์แคร์นะครับ ชื่อคาร์แคร์ชื่อ ที เค วาย นะครับ อันนี้เป็นคาร์แคร์ลูกค้านะครับ กำลังจะเปิดใหม่นะครับ ซึ่งระบบถังกรองเราก็อยู่ด้านหลังในส่วนของ คาร์แคร์ตรงนี้นะครับ ก็ เป็น น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลมาผ่านระบบถังกรองโดยใช้ปั๊มนะครับ ดูจากถังเก็บน้ำสต็อก สองพัน ลิตร ตัวนี้เป็นถังเก็บน้ำบาดาลนะครับ ซึ่งจะมีปั๊ม ออโต้ปั๊มนะครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็จะ ดูดน้ำจากแท้งนะครับ มาผ่านระบบถังกรองแมงกานีสกำจัดสนิมเหล็กนะครับ ในน้ำนะครับ เพื่อลดคราบสีเหลืองนะครับ แล้วก็ จะมีถังที่สองนะครับ เป็นถังกรองคาร์บอนนะครับ เพื่อกรองจับพวกกลิ่นเหม็น พวกสารเคมีในน้ำนะครับ แล้วก็มากรองด้วยถังกรองเรซินนะครับ กรองจับพวก หินปูนแล้วก็พวก แคลเซียมเพื่อลดความกระด้างในน้ำนะครับ ถังกรองทุกถังนะครับจะใส่เป็นระบบ ล้างย้อนอัตโนมัตินะครับด้วยหัว auto control valve นะครับซึ่งจะมีการตั้งนะครับให้ หัว auto ล้างทุก สาม วัน สี่ วัน แล้วก็ สิบ วันนะครับตามสภาพน้ำนะครับ ส่วนถังเรซินนะครับก็จะมีถังน้ำเกลือตัวนี้ไว้สำหรับดูดน้ำเกลือใน จากถังเรซินจากถังน้ำเกลือหนึ่งร้อยลิตรเพื่อเข้าไปฟื้นฟู สารกรองเรซินนะครับทุกๆสิบวันนะครับใช้เวลาล้างประมาณ สี่สิบนาทีนะครับ ส่วนผ่านระบบถังกรองมานะครับสามขั้นตอนมาจะผ่านตัว ฟิลเตอร์นะครับซึ่งเป็น กระบอกกรองห้าไมครอนยาวยี่สิบนิ้วนะครับเพื่อดักสารแขวนลอยนะครับ ก่อนที่จะไปที่ไส้กรอง ยู เอฟ Membrane นะครับหรือไส้กรอง Ultra Filtration นะครับซึ่งเยื่อกรองตัวนี้นะครับมีความละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับสามารถ กรองลดค่าความขุ่นนะครับ ให้ค่าความขุ่นต่ำกว่า หนึ่ง ที พี ยู นะครับหรือทำช่วยให้ทำให้น้ำใสสะอาดมากๆนะครับ จากน้ำที่ขุ่นเหลืองนะครับหรือน้ำที่มีตะกอนเยอะๆ พอผ่านไส้กรอง ยู เอฟ ตัวนี้น้ำจะใสเหมือน น้ำดื่มนะครับ ตรงนี้เราก็จะต่อไปที่แท้งเก็บน้ำดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเพิ่มเติมทีหลังนะครับ ไปที่แท้งเก็บน้ำดีเสร็จแล้วก็ใช้ปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับดูดจากแท้งน้ำดีนะครับส่งเข้าไปใช้ใน คาแคร์นะครับ ใครที่สนใจนะครับติดตั้งระบบนี้ก็เหมาะสำหรับกรองน้ำผิวดินน้ำบาดาลน้ำประปานะครับที่มีความขุ่นขุ่นเหลืองนะครับหรือขุ่นดำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะได้คุณภาพน้ำที่สะอาดใสสะอาดมากๆนะครับ <coughs> อันนี้เป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองออกมา โดยที่เรายังไม่เปิดปั๊มนะครับก็จะมีน้ำนะครับใสมากนะครับตอนนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่นะครับทั้งระบบนะครับไม่รวมปั๊มน้ำไม่รวมแท้งน้ำนะครับเฉพาะชุดถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับสามถังแล้วก็ระบบหัว auto valve นะครับแล้วก็ชุดกรองห้าไมครอนแล้วก็ไส้กรอง ยู เอฟ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับรวมสารกรองพร้อมไส้กรองราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทไม่รวมค่าติดตั้งไม่รวมค่าขนส่งนะครับ สนใจติดต่อมาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับถังกรองไฟเบอร์มีให้เลือกหลายสีนะครับมีสีเขียวสีดำสีเทาสีฟ้านะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องชอบสีอะไรนะครับ ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ดหกห้าห้าสอง นะครับ ก็ยินดีบริการนะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทั้งทางเพจ Thai Water Store แล้วก็ทั้งทางช่องนะครับ YouTube นะครับ Thai Water Store นะครับ ผมขอจบการรีวิวนะครับ ระบบถังกรองน้ำบาดาล เป็นระบบ auto valve แล้วก็บวกไส้กรอง ยู เอฟ Membrane ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่คอยติดตามนะครับ ผลงานของ Thai Water Store สวัสดีครับ